สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีสานร่มเย็นนะครับ วันนี้ก็ ขับรถผ่านพอดีนะครับก็มาเจอเนี่ยครับ <laughs> พี่ๆเขาใช้ เนี่ยครับตะข่ายเป็นทำเป็นวงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ดักปลาครับผม ไม่เชิงดักปลาเนาะตักนะครับตักปลานะครับ <laughs> ตักปลา ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ <laughs> ก็เลยแวะดูหน่อย เนี่ยก็คือตักเอาดื้อๆเลยนะครับ มันจะมีช่วงที่เป็น น้ำมัน น้ำตรงที่น้ำไม่ไหลนะครับตรง ตรงข้อข้อตรงสะพานตรงนี้นะครับเนี่ยตักลงไปแบบนี้นะครับ รอดูนะครับ <laughs>
ปิ้นมันปิ้น
นี่โอ้โห <laughs> ดูครับนี่ <laughs> นี่ครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม
ปลา
<laughs> ปลา นี่เป็น เทคนิคง่ายๆเลยครับนี่
ดูดูเขาเขายกยอ
<laughs>
ทางโน้นยกยอ
ฝั่งนู้นก็ยกยอครับ นี่อยู่ข้าง ถนนเลยครับ นี่ครับพี่เขาตักแบบนี้เลย ช่วงนี้น้ำท่วมก็เริ่มลดแล้วนะครับส่วนใหญ่ข้าวก็เสียหายนะครับ ก็ฝั่งตรงนี้เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอปรางกู่นะครับผม ไม่มีหว่านแหนะครับมีแต่ตักปลาแบบนี้นะครับ พอดีผมผ่านมาเห็นพอดีนะครับก็เลยลองแวะมาดูนะครับตักปลานะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็นี่ครับ ไม่ต้องลงน้ำครับไม่ต้องใส่มอง ไม่ต้องหว่านแหครับนี่มีแค่นี้ครับแล้วก็ยืนรอตักอย่างเดียวครับอยู่ในร่มนะครับสบายครับ <laughs> อันนี้พี่เพิ่งตักบอกครับเพิ่งมาเนาะอันนี้เนาะ เพิ่งมานะครับ แต่เห็นว่ามี คนมาตักก่อนก็คือเอาไปสองสามถังแล้วนะครับนี่ ปลาก็เป็นปลาขาว สวยๆเลยครับ ไซส์สวยๆเลยครับเนี่ย <laughs> นี่นี่มาดูครับนี่ตักแบบนี้นะครับ <laughs> เออ
มันจะติดไหมมันลอย
โอ้
สุดแล้ว
โอ้รอบรอบหนึ่งคือสักสิบรอบก็พอหมกแล้ว <laughs> พอได้หมกแล้ว
ก็สองตัวสามตัว้
โอ กำลังหมกพอดีด้วยนะครับรุ่นนี้
กำลังอร่อย
ครับกำลังอร่อยเนาะ
ปลากลางมันไม่เยอะ
โอ้ ปลานี้มันไม่ค่อยมีขี้เลยเนาะพี่เนาะ
ไม่ขมนี่ปลาเนี่ย
ไม่ไม่ขมเนาะ
มันไม่เหมือนปลาไอไอ หางสีแดงๆนะอันนี้ไม่ขม
อ่าอันนั้นนะขี้เยอะ
ขี้เยอะ อันนี้มันนี่ปลานี่
โอ้เป็นแบบเดียวกันหมดเลยครับนี่ เหมือนคัดเหมือนคัดไซส์เหมือนคัด ชนิดเลย แบบเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
รถฟ้าเต้ตามก็เต้บ้านปนเองยาย
<laughs>
ยายยายสราดอยู่โตเฮ้ย
ฝั่งนู้นยกยอครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูเนาะเขา ยกยอก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ
ตาน้อย
ได้เยอะเหมือนกัน
อืม นั่นน่ะทางโน้นน่ะได้เต็มถังลูก
อันนั้น
คุณแก
อ๋ออันนั้นตกปลา
ปลาได้เยอะ
อืม อันนี้ตักเนาะครับเนาะ <laughs> ตักอย่างเดียว อ๋อ
เก็บไม่เป็น
โอ้ ตักแล้วก็ดันขึ้นมาครับปลามันก็เข้าครับนี่ รอบละตัวสองตัวครับ <laughs> รอบนี้อาจจะน้อยหน่อยครับ
มันไม่แดดไง
โอ้ สุดยอดครับท่านผู้ชม
มองเห็นไหมแอน
เดี๋ยว ไปดูยกยอครับ
ไม่มีแดด มองไม่เห็น
ได้ไหมครับคุณยาย
ไม่เลยนึง
ได้นิดหนึ่งโอ้ โอ้ปลาซิว โอ้โห สวยๆเลยครับนี่
ไม่หมก
โอ้หมกสุดยอดเลยครับ ปลาซิวนี่สุดยอดเลยหมก ใส่ผักกันเอง โอ้ได้แต่ปลาซิวอันนี้เลยเนาะครับ
ใช่ ถ้าถ้าเราสั่งเอง
ปลาขาวมันอยู่ข้างล่างๆเนาะมัน
จะ
มันไม่ถึงนะตัว ตัว
ซิลมันอยู่ขอบขอบ
ครับ
ตามขอบ แดดมันล่มแล้วมันมองไม่เห็น
ปลาขาวมีนะครับแต่ว่าแต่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 มันวิ่งอยู่ข้างล่างมันวิ่งอยู่ข้างล่าง
นะคะรอปลาซิวมาแล้วนะ
อ๋อมันมาเป็นฝูงนะครับ
ใช่ค่ะถ้ามามันจะมา
อู้มันมาเป็นฝูงเลย ยกแล้วครับยกแล้วครับปึ๊บ ปลาซิวเข้าครับโอ้ โหรอบรอบหนึ่ง โอ้นี่ครับ ปลาซิวล้วนๆครับ นี่ฮะโอ้ ถ้า อ่าถ้าอยู่ตรงผมเนี่ยจะมองเห็นนะครับ จะเห็นว่าเป็นปลาซิวมันมันวิ่งเป็นฝูงนะครับอยู่ อยู่ด้านขอบขอบเนี่ยครับมันจะมีปลาซิวปลาซิวนะครับวิ่งอยู่เป็นฝูงๆเลยนะครับ อ่าเหตุที่มันไม่ค่อยได้ปลาขาวเพราะว่าไอ ตัว อ่าสะดุ้งตัวนี้เนี่ยมันลงไม่ลงไม่ลึกนะครับ มันลงไม่ลึกมันอยู่ขอบบนๆนะครับแล้วทีนี้เนี่ยขอบบนๆตรงนี้มันจะเป็นปลาซิวนะครับที่วิ่งอยู่ปลาซิวตัวเล็กๆนะครับ วิ่งอยู่เป็นฝูงเลยนะครับเนี่ยเป็นฝูง ถ้าฝูงมันเข้าตัว ไอตัวตัวเนี้ยตัวสะดุ้งพี่เขาก็จะยกนะครับ แล้วก็ได้อย่างที่เห็นนะครับโอ้ เยอะมากๆเลยนะครับนี่
ไม่ตีชาวบ้านค่ะเห็น
<laughs> โอ้นั่นครับอันนี้ยกไว้ครับเพราะว่ามันเข้าครับนานนะครับได้มาอีกแล้ว โอ้
แม่ เอาที่ดักมา
โอ้ นี่ครับ คุณยายมาแล้วครับ แล้วก็ยังมีตรงนี้เนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ย วิ่งเต็มเลยครับปลาลูกปลาวิ่งเต็มเลย โอ้อย่างที่เห็นนี่ครับ นี่ครับ แบบเดียวกันชนิดเดียวกันทั้งหมดเหมือนกับ ไอตัวตักปลาเหมือนกันครับ โอ้ตัวใหญ่ๆไอตัวปลาซิวกำลังดีครับตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวไม่เล็กเลยนะครับนี่ตัวใหญ่ๆเลย อ่ะ นี่นะครับนี่ก็ สุดยอดครับ ครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงผมก็จะเดินทางต่อนะครับ ก็ขับผ่านมาพอดีนะครับผมมาเห็นก็แวะมาชม ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ